Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แม่อูหิวจังเลยกลับมาก็หิวเลย
ออมเล็ตมากินมาม่าแล้ว แม่อุทำมาม่าให้กับน้องแล้วเนี่ย
ว้าวมาม่า
โอ้โห มาถึงก็ได้กินมา อุ้ยใครมาที่บ้านเราเนี่ย ใครมา
อาเต
นาแตมาทำไมอ่ะ นาแตเอาอะไรมาให้อ่ะ
ของใครอ่ะ
โอ้ยวันเกิดเฌอเบ็ทเหรอโอ้ยนาแตมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เฌอเบ็ทเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
เอาไหมเอาของขวัญไหม อุ้ยกำลังกินมาม่าเลย เฮ้ยออมเล็ตเขาไม่อิจฉาน้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันเกิดออมเล็ตก็จะได้เหมือนกัน
Happy birthday ว้าวให้หน่อยสิ
ดูดิของขวัญอะไร
กินสำคัญกว่า
อ้าวไม่สนใจของขวัญเลยอ่ะ
น้อง
น้องเอาของขวัญไหมน้องเอาของเล่นไหม เอาทำไมขอบคุณสวยๆก่อนขอบคุณสวยๆก่อน อ๋อนาแต่ไม่ให้แล้วนะขอบคุณสวยๆ <laughs> อะไรอ่ะอุ้ย
แฮมแพ้
โอ้ โอ้ยน่าเลยนะหนัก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 
ว้าวไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนขอบคุณค่ะสวยๆ
ว้าวไม่มีผ่านนะลูก
ขอบคุณนาแต่นะ นาแต่พ่อน้อง
พ่อ
นาแต่แม่น้องนัดนะครับเอาของขวัญวันเกิดมาย้อนหลังให้น้องเฌอเบ็ทนะ
เป็นแม่และพ่อ
โอ้เดี๋ยวดูดิก็เป็นของขวัญสำหรับเด็กๆนะครับเนี่ยอย่างออมเล็ตก็คงจะไม่ค่อยชอบนะครับแบบนี้เพราะว่าเป็นของเด็กเล็กนะเดี๋ยวมาซื้อถ่านใส่ให้นะเด็กๆกินข้าวให้อร่อยนะครับ โอ้ยออมเล็ตกินหมดแล้วเหลือน้องเฌอเบ็ทนะสู้ๆนะคะออมเล็ตคะมาเก็บชามไปไว้หลังบ้านแล้วแล้วก็เก็บเศษอาหารเนี่ยเข้าไปไว้ในถ้วยด้วยนะ
อย่าใช้มือสิลูก
ไปเดี๋ยวยกมาไปเก็บหลังบ้านนะคะกินเสร็จแล้วก็ต้องไปเก็บด้วยนะถ้าโตกว่านี้พ่อเอ็มจะสอนล้างจานนะโอเคไหม ถือถ้วยข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวถ้วยข้างล่างหลุดมือนะเก่งมากเลยช่วยพ่อแม่เก็บชามด้วยเอาวางไว้เลยโอเคเก่งมากแค่นี้ก็เก่งแล้วน้องเฌอเบ็ทก็กินให้อร่อยนะแล้วเดี๋ยวออกไปเล่นกันนะคะโอเคนะโอ้ยน้องเฌอเบ็ทเขาชอบกินซุปมากเลยออมเล็ตเหลือซุปเพียบเลยสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวแกะของเล่นให้นะ